ถ้าเราเป็นคนชั่วคนบ่ดีเลยไปใช้ไผกะสั่งเนาะโอ้แดดยังบ่ตกดินเนาะมื้อนี้ใครแน่แต่ว่าโอ้งัวไผน่ะ
อ้าว
เอ้า
ไม่เป็นหยังวะ
น้ำน้ำตกนะ
ลักมันคิดไปได้บ่มันคือบ่ไปตายพุ่นบ่มีไม้
รักไปได้ไหม
ไปใต้พุ่นไปลงพุ่นถอดเกิบน้ำถอดเกิบน้ำแล้ว
<laughs> ไปได้ไหม <laughs> พี่
ถอดเกิบเด้อ
เลิกแล้วอยู่หันนะ
บ่เลิกมันได้ดอกถอดเกิบน้ำ
ไปมองตื้นๆเด้อ
ให้มาเห็ดนะว่าควงตายแท้คนเที่ยวอยู่เมื่อเว้น
รักตื้อเลิกได้หันนะ
คือว่า คือว่ามึงเช้านี่ก็ยังอยู่อยู่น้อยเด้อ
เลิกได้หันนะ <laughs> เนี่ย <laughs> เปียกเรียบร้อย
เห็น
เออ
ไป
ตกหัวเจ้ามันเหนียวจะตาย
ตกครัว น่ะ
เออแวนว่าอยู่
นี่น่ะเราผักแล้วน่ะเราผักแล้วน่ะ
ไพ่อันคือฮัก
ไม่มันทัก
อ้าวข่อยว่าเบิ้งลอง
อันนี้วะ
ไม่สาว
เอาละ
ไต่
ฮัก
จมอยู่ไม่
ก่อนตัว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เห็นนะ
อ้าวข่อยว่าว่า
เบิ้งแต่ว่าลองเบิ้ง
บ้ามชี
เมื่อนั่นน่ะนะมันข่อยก่อน
ก่อนแต่ว่าที่เพื่อฝนตกสิไปได้ร้อยไปโดนหักคุ้ม
ข่อยคิดได้
น่ะ
ลงหัวข่อยก็ลงรถคว่ำรถ
เราผักก็แต่เราผักลงมาน่ะบุญบ่
เพิ่นไปข่ม
อืม
ไม่ไปทางตา
แห้งบ่จักเนาะ
นี่
อืมบุญบ่ไม่ไปทางตา
สลายมื้อน่ะ
ห้าม
น่ะ
เพิ่นโอ้ยเพิ่นไปข่มเบิดแห้งเลยเนี่ย
บ้ามชีเราได้เฮ็ดนั่นนี่ชื่อเนาะมันแปลผีได้อะผู้
ว่าถามว่าลุงลุงเฮ็ดได้บ่
เพราะว่าปกติข่อยกับ
น้ำตื้นๆบ่ไต
ครัวโอ้ยเป็นบ่ต้องห่วงอะลุงละมัดบ่แห้งสาวมันน่ะเพิ่นว่า
ปกติข่อยกับไม่ได้เคยอยากไต่ไปง่ายงูรถมึงรอมึงก่อนแต่ว่ารถไปจับรถ
พวกเฮาใต้นะจับเพิ่น จับอยู่ว่ามัด
ไอ้รถเนาะ
เอา
เอเพิ่นมัดเล็กขนาไป
ว่าอยู่เนาะพี่น้อง ตกครัวครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับตู้คำวันนี้พี่น้องเอ๋ยกำลังสิเดินทางเมื่อบ้านเนาะอ๋อทุกมือจนด้านพี่น้องเอ๋ยเนาะไทยนาอ่ากะขึ้นมาจะดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ๋ยเนาะอาบน้ำล้างหน้าจะน้อยหนึงอ่าแล้วก็กำลังสิย่างเมื่อบ้านพี่น้องเอ๋ยอ่าเท่าสำลักและทีมอ่าทีมงานผิงก้อยก็สิเมื่อนำมื้อนี้เนาะทีมงานผิงก้อยสิเมื่อนำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยย่างเมื่อผู้สิเมื่อทันอยู่เพราะว่ามืดพ้นมาแหละพี่น้องเอ๋ยก่อนเมื่อเนาะเฮาก็ใช้ทีมงานผิงก้อยอ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเกลือไก่เกลือเป็ดน้ำแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก่อนเมื่อเพราะว่าปู่ย่าก็ทันได้ขึ้นมาอ่าตู้คำขึ้นมาก่อนก็พอดีเจอเพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพอดีพี่น้องเอ๋ยเนาะเวียกอ่าเวียกเพิ่นคืองานของเพิ่นทีมงานผิงก้อยน้อยเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะไปถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปเบิ้งพี่น้องเอ๋ยไปชมบรรยากาศเนาะอ่าทีมงานผิงก้อยน้อยเวียกเพิ่นที่ช่วงเช้ากับช่วงแลงเนาะพี่น้องเนาะไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุย let's go อ่าเด้อโอ้อ่าสบายดีสบายดีนะ
แบบนี้
คนสวยเข้าผู้พี่น้องเอ๋ยเนาะสวยเข้าก็เป็นอันนี้เนาะหากขึ้นมาแต่ดำหน้าพี่น้องเอ๋ยเนาะ
วัน
อืมเอาเอาลักเปิดติบเข่าให้ไอ้อืมป้าผู้ช่วยเข่านี่เย้เข่าฮ้อนเนาะจักติ๊บจักติ๊บอ้าวห่านไม่กระด้ามโดนนะฮะ
วันที่ไหน
อืมเพิ่นช่วยเขาพี่น้องเลย มันเย็นให้ได้นะฮ่าฮ่า ทีมโลทีมโลให้ใกล้ผู้ เออมันตกเลยเออ เนาะ ผู้พี่น้องเลยเนาะ ป้า ก่อนสิเมื่อบ้านต้องช่วยเข้าหนึ่งเข้าก่อนได้พี่น้องเลย ผู้ มือซี่บรีเนาะคือประจุมน้ำนั้น เพื่อเด็กติบเข่านั่นสำลักจักติ๊บมานี่
จักจกใส่ช่องติด
ติ๊บได้เขาจะเอาเมื่อนะเอาเมื่อบ้านติ๊บได้ อืม ติ๊บได้จะเอาเมื่อกันยัดใส่ นี่นะพี่น้อง ปลาทุ ประเทศไปมือซี่บรีเนาะนี่หนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ยนี่ ทีมงานผีก้อยเกี่ยวคนหนึ่งเนาะไว้หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ อ่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สมรักเบิ่งเอาสมรักเฮ็ดเป็นอยู่บ่เธอน่ะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ แล้วเท่านั้น เดี๋ยวดำหน้าตัดผมเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ยาวกันเบิดเลย บ่ได้จุ่มน้ำเลย อีกติ๊บหนึ่งผู้ติ๊บได้นี่ที่นี่บ่ ที่นี่ก็ได้ที่นั่นบ่ได้จก อืม อืม ผู้พี่น้องเลย เรียบร้อยเขากะอันนั้นไปก่อนบาดนี้ อย่าพออัดก็ได้ให้มันเย็นก่อน แล้วก็เออเนาะ ข้าก็ขึ้นมาแต่ดำหน้าฉันนั่งสิเตรียมตัวมาบ้านมาเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่ะย่างต่อบ่บาดนี้เตรียมเอาเตรียมใส่กระโปรงกระเป๋าพายย่างบ่บาดนี้เนาะ ไปพี่น้องเลยเนาะเข้า ใส่ติ๊บเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะต่อผู้ ถ่ายบรรยากาศก่อนเมื่อรองเท้าเพื่อไปใส่ลัก ต่อผู้ เวียกงานของเพิ่นพี่น้องเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ ผู้ทั้งนี้ก็มาเตรียมผู้ ถุงใช้ถุงออกหน่อยได้จ้ะ เกลือเกลือบานี่ งานเวียกงานเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ จ้าตูบตูบ รักอะไรตูบเนี่ยมันกัดไก่เธอน่ะ เอาคือออกมาเบิดบาทนี่ชิบหายแล้วบาทนี่ ผู้เนาะพี่น้อง อันนี้คือเวียก ประจำวันของทีมงานผิงก้อยน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะก่อนเมื่อเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเกลือเป็ดเกลือไก่ได้พี่น้องเอ้ยผู้เนาะ อันนี้คนดุโพดนี่พี่น้องมันยังผู้คิ้วแตกเนาะอันนี้เป้า ขี่มงหม้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าวัฒนีบ่ ย่างเมื่อ พอแล้วบ่พอแล้วบ่น่ะ งัวเด้ มีน้ำอยู่ไหนให้กินได้ละ เรียบร้อยบ่ งัวให้อาหารยัง
มันกินน้ำค่ะ
กินอะไร
มันนะมันคุดนะ
กินน้ำนะบ่ อืมมีประโยชน์เนาะคุดไว้กันเนาะ เออเฟืองเด้เฟืองเด้มันกินยาหมดยัง
ยัง
อืม
ยังได้อยู่
ได้อยู่บ่อิ่มอยู่เนาะงัวมันนี่เนาะไปเลี้ยงเนาะผู้ เบงก็ดูเล็ง เอาใช้ถุงเอาใช้ถุง นี่เนาะพี่น้องเรียกงานประจำ ใช้รักกระทงน้อยเธอนะรัก หมดละ ฮะ โมเห็น ทำไมเธอพูดอย่างนี้เธอไปไว้ไหน
หมดแล้ว
โมจัง
ไว้ใจ
ฮะคือเห็นเขาหลอกอยู่เทิงหัน ถามโมถามแม่เธออยู่ <laughs> ฮ่าเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ กุ๊ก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 ไก่น้อยคือมากินไก่น้อยนะ เดือชำนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะแบ่งให้หมู่ให้เพื่อนหมดเลย อ่าหมู่เพื่อนลงมาดำหน้าซอยมันนี่ก็ให้คู่ละคู่คู่ละคู่คู่ละคู่เนาะไก่คู่ไก่คู่ อ่าหมู่มากก็ให้ อ่าน้องมะนาว กะคู่หนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ป้ามาขอน้ำอีกเป็ดเนาะก็เดือบหลาย เนี่ยไว้ท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้คุณแม่มาเลยพี่น้องผู้ ทางนั้นทางเมื่อบ้านพี่น้องพลตกเลยเนาะป้ามืดเลยสิเมื่อทันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะขอย่างเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ขอย่างเมื่อเนาะ คุณแม่เห็นอย่างไรกับงัวบ้านนี้ ให้แม่เขาเอางัวมาหางก้าให้งัวกินน่ะ เอาขึ้นมาไหม อ่าผมเนาะหิวดีกว่าผมคือผู้ซ่อนทุงนี่ ได้ได้กิน
ไม่
โอ้ยมือต้มใหม่ได้นี่ยังยังเขียวอยู่เลย
ยังคือไอ้บุน้ำนุ่งกับตัวนุ่ง
<laughs> เพิ่นมีเสือให้บ่
เล่นกับนุ่ง
ไปเฮาคอยย่างเมื่อเดี๋ยวผลสิตกห้ามผูมันมาได้ผลนะเนาะ ถือดีๆหิวดีๆหิวได้ไหม ฮะ หิวไม่ได้แค่นี้ไม่ต้องกินนะ อ๋อคิวแตกเนาะ รักเห็นยังก็คิวแตกอันนี้
มันไม่คิดเลย
เห็นยังสิ
<laughs> มากันนี่เอามาทา
อืม พากันท่าเด่นขี้มองเหมาะ อ่าหน้าหมออาบ ผู้ขวดเอ็มร้อยเนาะเพิ่นเก็บมา จากมันใช่เพิ่น เอาเกลือข้าวมันแล่นออก <laughs> เกลือข้าวมันแล่นออกไก่มันเข้าไปน้ำแล้วปล่อยออก
ไม่ได้เป็นง่ายแล้วอ่ะ
เป็ดน้อยจับง่ายเป็ดน้อย
เป็ดน้อยจับง่ายนะ
เป็ดใหญ่ยังบ่ได้ออก
อ๋อผู้เนาะ เดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ย เกลืองัวก่อนเกลืองัวก่อนให้อาหารงัวก่อน มาเลยพอเนาะ งัวกระถากินพี่น้องเอ้ย ผู้ทาลิปอีกป้าทางกันเนาะพี่น้อง ครับ
เป็นแนมเห็ดเงินหมดเลยแนม
ดำหน้าสีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกะ ผ้าเอากึบหรือว่าผ้าเอาดำให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่หลายเนาะยังแต่ตะกร้าบัดนี้พี่น้องเพราะว่า อ่า ตู้คำอยากให้มันแล้วไว้เนาะก็เลยบ่ได้คอยลงคลิปอีกอย่างน้องมะนาวเพิ่นกะ อ่าไปดำหน้าซอยป้าเพิ่นเนาะตู้คำกะบ่ได้เมื่อช่วงเช้านี่เพิ่นก็ยังหาตื่นนอนก็เลยบ่ได้เข้าไปรบกวนเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำก็เลย ยังบ่ได้ปังเนาะตู้คำก็กึบดำให้ดำหน้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบรรยากาศช่วงแรงๆพี่น้องเอ้ยผู้อ่ามืดผลมาเลยเนาะ ก็ <coughs> คือว่าอะไรพี่น้อง เฮาแล้วดำให้ดำหน้ากับ ตู้คำกับทีมงานก็คือสิได้ไปลุย กันต่อเนาะเรียกงานอ่าเฮือนน้องมีก็กำลัง ดำเนินการอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ช่างเพิ่นกะคือว่าอะไรเนาะยามให้ยามหน้ายามเวียกพี่น้องเอ้ยไป นาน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  ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศ ไปเกลืองไปเกลืองงัวไปเกลืองงัว
ผมนะเบิ่งแน่
ไปเกลืองงัว
ไปเกลืองัวเร็ว
ป้ามืดพล ขึ้นทางนั้นเนาะพี่น้อง เสียงรถไฟนะ
บ้านบ่นะ คือเมื่อป่ะ
ป้าผู้พี่น้อง
ยังน่ะน้ำ
คนเลี้ยงงัวเนาะ
ยุ่งบ่นะ
ๆไปดูยุ่ง
เป็นยังคือบ้าน
พ่องัวตามมา เกลือเกลือรักเกลือ โห้ยดีโห้ยดี โห้ยดีมันมันบ่แค้นบ่พอนะ
มันแค่มันแค่
คอยกินคอยกิน
คอยกินเด้อ
ข้าว ข้าววะ เขาเลย
เออนั่นหางโกงเลย
ใช่นะ
เหนียวออกเลย
ห่างกงนี่แค้นบ่นะ
ข้าวสวยไรก็มึง
หืม
ข้าวสวยไรก็มึง
ห่างก้าให้งัวกินพี่น้องเลยเนาะ ฮึ
คอยกินเด้อยันตายนะ ไปชมนะพวก
เอาเครื่องกินเลย
โอ้เจ็บขา
ไปพี่น้องบ้านนี่เนาะเกลืองัวเรียบร้อยเลย
โอ้ให้กระเบงมือเนี่ยบ่ฮอดดอก
บ่ ยังน้อยมือนำ รัก ยักกลับไป ไปยืนนะ
นี่นะ
ที่ถ่ายรูปให้นี่ยืนกับงัวไป เออเอา สาม สอง หนึ่งปอพายติบเข่าอีกพี่น้องเลยเนาะทางนั้นเลย <laughs> เด็กเลี้ยงงัวได้พี่น้องเลยนี่ไปลุยไปนี่ไล่มือไอ้ถูกเอ้ยไม่พอมานี่
ย่างไป
ปองวนน้อยหมอรักเบ่งแรงอยู่นี่
ข้าวยังลายมาตัวนั้น
โอ้โบแค่เนาะกินเป็นแล้วบ้านี่
ได้มาตัวนี้แค่
ใช่
มันยืน
ฮะ โอ้ยเอาเงินมาใช้ชื่อกาแฟนะ
มีกาแฟ
เออแค่แล้วตัวน่ะ
ไปเบิ่งเลย
ขี่ออกเลยเออ
เหนียวสิชัด
แค่นะ ผ่าน เอาอย่างที่ล่ะ มันแค่นงัวแค่นนะนี่ <laughs> งัวแค่นหางก้า
โอ้ยยังมา
เออ แค่นนะพี่น้อง ลงแล้ว แค่นหางก้าไป เป็นยังไงพี่น้อง ตูบตูบเมื่อไม่ตูบ พอเอาเดี๋ยวแม่ไอ้ตูบเจ้านี่มานะ เห็นมันเห็นมันเดี๋ยวมันเมื่อเองจะเห็นมัน ตูบเมื่อแม่ตูบเมื่อแม่ อย่าดื้ออย่าดื้อไป เมื่อนี้ทีมงานผิงก้อยน้อยเมื่อน้ำพี่น้องเอ้ยมื่อนี้เนาะ ไปไปยืนทำอะไรเนี่ย
ขาปิดอะ
โอ้ถ้าปิดประตูให้บ่
อ่ะ
อ่ะปิดใช่ ไป เอาหน่อไม้คือหิวนั่นมัน คือผู้ชายกระเป๋าเอาน้ำ พายเอารถ ถูกข้ามกับทายบรรยากาศ ให้เบิ้งพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ช่วงแรงๆเนาะอย่างเมื่อ สมรักกับเมื่อน้ำมือนี่ รัก ทำไมถึงจะกลับด้วย เมื่อนอนบ้านบ่
อืม
เอาเมื่อได้สายสารนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีสามเด้
ยัง
คือว่าเมื่อ
อ่ะจ้ะ อืมอืม
ไปพี่น้องเลยเนาะ เจ้านายนี่ฝนตกแห้งเลย ป้าเขียดห้องเนาะบรรยากาศ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะตู้คำกันยังนี่ตะกร้านี่แหละพี่น้องเลย
สองตา
สองตาแล้วก็ดุมหัน จบบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
ตามัน
นะ จะเสร็จแล้วพี่น้องเลย ดีใจได้เนาะจะได้ไปเวียกไปงานหาเงินหาคำ ชื่อขนมให้ชมรักกินได้บ่นี่ ยังไงเดียว ผู้มืดผ้ามืดผลมาแล้วไว้ได้ฉันยันเปียกนะ หน่อไม้คือขาวแท้นะ คือยังเขียวอยู่เนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศยางเมื่อนั่นนี่พี่น้องเลย ให้เบิ่งให้ชมเนาะอันนี้ก็ดำมือนี่พี่น้องเลยนี่ อ่า เรียบร้อยเนาะ ดำมือนี่พี่น้อง
มันดับเมื่อวานนี้นะ
อันนี้ดำเมื่อวานนี่มือฝนตกที่ว่าทุกคำลงคลิปไปแล้วฟังเพลงเปิดเพลงไปน้ำไห้นี่เนี่ยพี่น้องเนาะโดดเต็ดลิขสิทธิ์เพิ่นโดด
มันยังเงียบ
อ่าก็เลยปรับเสียงขึ้น
ดำหน้าแรงได้ชองให้
ดำหน้าแรงพี่น้องเลย
หนึ่งชอง
สองให้เนาะ
ชองให้นะ
ตอนเช้าดำตัวไหนปะ
ตอนเช้าลกกะ
เออตอนเช้าลกกาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแดดยังมาตกดินเนี่ยพี่น้องเลย
หกโมงเจ้า
หกโมงประมาณนั้น
คอยเดินเด้อคอยเจ็บขาเด้อ
หกโมงพี่น้องเลย
เด้งเองแรงให้จะเด้ง
โอ้ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยเขียวงามเนาะตัวนี้ อ่าตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้ใส่นะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันยังไหล
ข้างนั่นประเบิด
อ่านี่ให้นี่อันนี้งามกว่าเนาะโน่นนี่
อืม
เพราะให้นี่เขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
งาม งามอยากเสมอกันให้นี่วันนี้
แมน ปีแรกให้นี่ไล่สิบหกสอบพี่น้องเลยเนาะให้นี่ให้เดียว
โอ้คือว่าสิบเก้า
สิบหกกระสอบ สิบหกปีที่สองเด้
หกบ่
สิบเก้าปีแรกแล้ววะ
อืม ให้ท่านให้งามเฮ้ยในตอนหน้าฮะในเสมอกันแท้
ปี แมนตัวนี้เสมอกันเลย
ดำก่อนเนาะพ่อ
อ่าแมน พุ่นตรำก่อน อันนี้ก็งาม
บอกพวกนี้เขาก็ดำพร้อมๆกัน
อืมพร้อมๆกัน
ไล่เลี่ยกันนะ
กับตะลุมมันเด้
อืม
นี่งามพี่น้องเนาะให้นี่ก็ หน้าดำพี่น้องเลย อ่าให้นี่หน้าบ้านนี่เนาะอ่าหน้าบ้าน
หน้าบ้านก็งามอยู่
บ้านก็งามพี่น้องเลยเนาะ
คนน้ำบ่ท่วมงาม
คนเฮาเฮ็ดหยังเอาใจใส่นะงามเบิดพี่น้องเลย อืม ป้าสองคนอย่างเมื่อเนาะผู้
ที่ได้เฮ้ยเอาไว้ให้เรานะตัวใด
นี่นะ นี่น้อยเลย
เออได้ลายเตอะอยู่
อืม
เพิ่นก็บักลายกว่าสิ
อืม โซนากาตัวนี้ก็ให้ให้หมูเนาะเพียงเนาะแบ่งให้หมูอันนี้ก็เสมอเลยนี่
เพราะนี่คันมันเหลือก็ให้เราโลกเอาผู้เดียวอะ
อืม เสมอเลยเนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ยให้นี่ก็ อ่าให้นี่ก็เนาะ ดำแล้วก็มาเพิ่งมาชมนั่นนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
เราได้อยู่พุ่นกันร้อยกว่ามัดแล้วสิแจกออกมาแหละ
โอ้พี่น้อง
คิดว่า
ต่อเนาะ
เนี่ยเฮาเหลือได้เฮ้ยนี่ก็
เรือก็ให้เขา
อืม
เฉพาะมึงนี่พอแล้ว
อืม กับตามันกับให้น้อยนั่นน่ะเนาะ
ให้น้อยบืนลงมาดำเหมือนนะ
ก็นั่นนะยังว่ากะลกเอาในนี่เหมือนนะ
บ่
ลกในนี่แล้วไปดำหญ้าว่าวเลย ส่วนข้าวนะฮะนั่นดำต้นดูได้น่ะนะ
ฮะเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ ช่วงแรงๆโอ้หกโมงแรงเนาะค่อยคำลงแรงอย่างเมื่อบ้าน
เจ้าบ่ทันมาก็บ่ทันได้ขายดอกเราเอาลงมาบ่ได้เราคุยกัน
ถ่ายให้เบิ่ง โอ้แป๊บเดียวออกไปนะ นี่ให้นี่ดำกว่าหมูนะ
งามแล้ว
ดำก่อนหมูก่อนเพื่อนเลยพี่น้องเนาะให้นะให้นี่
ลงมือตะอิดตะบอเลยบ่
มือแหกเลยมือนี่พอกรอบไงพี่น้องเอ้ยผู้
ทีมงานพี่ก็ก่อยมาช่วย
ทีมงานผิงก้อยมาก็จวดเลยเนาะ ผู้ ป้าคอยคำลงแรง สมรักเพื่อนผู้ป้า
จ้ามัน
คนขี้ขลาดนอนเวน หลิงเป็นเพื่อน
ร้องให้น้อยพวกงามได้เลยจ้าเฮาก็ได้
งามแล้วอืม อือเหียงบาทนี่ โอ้ นะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยดำไว้ไปว่า
น้ำมันเปียก เอาเลยคัดแห้ง
ดำแล้วแล้วก็ นั่นเนาะพี่น้อง ไปรูปท่วงไปรูปมันยังเต็กเลย
ที่เจ้าเบิ่งให้ปลูกไข่
เออ
เบิ่งลุ่มคัดแห้งดีอย่างที่บ่ได้เลย เจ้าเจ้าที่สี่โลกมา ปืนมันอย่างออกมาบ่ได้ เล็กน้อยท้องโตแล้วออกมา นอนเฉยอยู่แล้ว
โอ้ให้นอนก็งามเนาะ
อืมงามแล้วกาเขาเอง งามงาม
อันนี้ก็กะเอาเอง กำลังขึ้นนี่เด้นี่ โอ้แต่เป็นยังมาตกดินพี่น้องไป
งามชอบมึงในสองไห้นั่นนะถ้าได้เบิดกูไห้โอ้ค่ะ
เออมันกำลังขึ้น
กาเขาเรือเลยเอาออกมาดำเลยค่ะ
เนี่ยกำลังขึ้นขนาดนั้น กำลังขึ้นกำลังงาม นี่แหละพี่น้องแล้วกันยังตะกร้าเนาะตานี่ที่ยังไม่ได้ดำพี่น้องแค่นี้แหละพี่น้องเลยเนาะ เบิดนี่ก็แล้วเรียบร้อย
รถเที่ยวรถไฟมาเนี่ย
นี่ดิ
ประมาณสามสิบหรือว่าเช้าไป
ประมาณนั้น
เหลือ เอาเลยคัดเก่าคัดเก่า โอ้ให้หน้ามันคานอยู่งามอยู่
อืม
ตัวนั้นเอาเปิดดำเดียว
น้ำขาดแล้วน้ำโมแซ่เนาะเนี่ยขึ้นแล้วบ้าน
ตัวนี้กับตัวนั้นให้หน้ามันคานดำเดียว
ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาปุ๋ยมาใส่อันนี้งามหมดเลยเลยค่ะเอ้ย
ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชม เออมันยากดอกมันยังเขียวอยู่
ดอกมันกำลังขึ้นเนาะ
หมู่เพื่อนซอยพี่น้องเอ้ยเนาะตู้คำกะดีใจที่หมู่
เดี๋ยวหน้าเพิ่นให้จะมาเป็นใช่
ที่หมู่เพื่อนมาซอยกะ ดีใจพี่น้องเนาะ กะได้ไว้
มีไฟมาช่วยซ้ำบ่บ่อื่นนี่ บ่มันแล้วบ่อื่น
หมู่มาซอยดีใจพี่น้อง กะนี่เดี๋ยวเนาะเฮาทำความดี ไปใส่ไปกะหักกะแพงพี่น้องเนาะ เฮาเป็นคนดี
เราเอาน้ำไปอีกเมื่อวานทีนี้ค่ะ
ไปใส่ไปกะแพงพี่น้องเอ้ย แต่เฮาเป็นคนชั่วคนบ่ดีเลยไปใช้ไปกะสั่งเนาะ โอ้แดดยังบ่ตกดินเนาะ มื้อนี้ใครแน่แต่ว่าโอ้งัวไผน่ะ
อ้าว
เอ้า
ไม่เป็นอย่างวะ
น้ำน้ำตกนะ
รักมันคิดไปได้บ่มันคือบ่ไปตายพุ่นบ่มีไม้
รัก ไปได้ไหม
ไปใต้พุ่น
<laughs>
ไปลงพุ่นถอดเกิบน้ำ
ไปได้ไหม
ถอดเกิบน้ำแล้ว
<laughs> พี่
ถอดเกิบเด้อ
เลิกแล้วอยู่หันนะ
บ่เลิกพันได้ดอกถอดเกิบน้ำ
ไปมองตื้นๆเด้อ
ให้มาเห็ดนะว่าควงตาย คนเที่ยวอยู่ที่มือเว้น คือว่ามึงเศร้า
รักตื้อเลิกได้หันนะ
คือว่ามึงเศร้านี่ก็ยังอยู่อยู่น้อยเด้อ
เลิกได้หันนะ <laughs> เนี่ย เปียกเรียบร้อย
ถูกเป็น
เออ
ไป
ผู้อันนี้กันเนาะโอ้ยตกแล้วเนาะไอ้สาวฮักพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
เออเออเออ
อืม ไป โอ้ไม่ไปเงาได้เนาะน่ะ
ไหนครับ
ไปน้ำ
นี่มันคือได้ปะนะ
มา เป็นไรนะ ฮะ คือเปียก เอาออกมาได้ไหมโทรศัพท์อยู่หันบ่
อืม
เออ
อ่าเปียกแล้วเอาออกมา
มาไปเจีย
โอ้ยึงขึ้นเลย
หมดเหมือนมองมันตื้นมาบนยาง
เปียกว่า มาพี่ ไป
ไปมานี่ เจ้าเจ้า
ชายจากแบกถึงใช่
ชายจากเวทกะเปียกจังฮะ ย่างดีย่างดีไปเตะเตะนี่ไปไปไป
ไม่ใต้ครัวใหญ่กูว่านะ
นี่กะดำเนาะน้องมะนาวก็มาซอยน้ำพี่น้องนี่เทียนี่ก็งามมาได้พี่น้องเลยนี่
แล้วนี่พวกข่อยดำกันอย่างกับปูสามคน
ผู้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งช่วงแรงๆเนาะผู้เช้าๆงามๆแรงๆเช้าๆเช้าๆนี่ยังอยากมีหมอกเนาะไป อ่ะย่างๆเจ้าเจ้าเจ้า อ่า ทุกคำก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเนาะก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุกคำเมื่อเพื่อฮอดเฮือนกับค่ำในพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำเนี่ยมันก็ อ่า ไปใส่กับบ่ได้พี่น้องเอ้ยกับเมื่อยดำให้ดำหน้าเนาะทุกคำก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแบตกับเบิดพี่น้องสากไฟฟ้านี่แบตเสื่อมไว้ ก็ยังเล็กน้อยเนาะ ทุกคำก็ ขอบบุญขอบคุณในไลน์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องที่เข้ามารับชม คลิปของตุคำเนาะแล้วก็บกดกามโฆษณาของตุคำไปก็ขอบบุญขอบคุณในไลน์พี่น้องเลย ตุคำก็ บ่ฮู้ว่าสิทาหยังเนาะ เพราะว่า ยังบ่ได้นะแล้วก็ยังบ่ได้ไปเวียกไปงาน น้ำมูมีแต่ติดตาม อ่าข่าวการเมืองแล้วก็ ทั้งหมู่เพื่อนเฮาแหละเนาะติดตามอยู่พี่น้อง ก็ยังไม่ได้ไปทางใด อ่า มีว่าทีมงานเฮาเนาะ รายงานมาว่ามี บ้านเฮาเนาะยูทูบเบอร์พี่น้องว่าเกิดอุบัติเหตุชนคนตายว่ะพี่น้องเลย ทุกคำก็ยังบ่ฮู้คักเนาะ ว่าเป็นไผพี่น้อง ก็สิเมื่อถามเบิ่งมื้อแลงเนาะ เพิ่งฮู้ข่าวบ่หรือว่าทุกคำตกข่าวบ่หรือว่าใดๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มีอัน ยูทูบเบอร์เนาะบ้านเฮาว่าซั่น อ่าขับรถชนคนตายพี่น้องเนาะ เรียบร้อยตายคักเลยพี่น้องเลย โอ้ยตายตูนเพิ่นเนาะเมา เมาเมาแล้วครับหรือว่ารับในบ่เนาะพี่น้องหรือว่าจังใด ก็บ่ฮู้คือกันเนาะจังใดก็อ่ะ ว่าว่ากันไปเทื่อนึงพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่ากันผู้อันผู้มักลงน้ำกันเนาะ เพิ่นเปียกเลยเด้ซะ เมื่ออาบน้ำอีกเลย ใส่ขวบ่ได้คือหมูเด้ หมูมีไม้จับ <laughs> อ๋อเราเห็นยังไงเราเห็นแต่แหกบ่นี่
เปิดลกหญ้ามันจะหญ้าอย่างไรเนาะ
ค่อยคำลงแรงกันนะพี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้แก้เสือน้ำก็มีเนาะ
เหลือตะกร้า เหลือตะกร้าช่องให้และ
ยังเหลือแต่ตะกร้าว่าเจ้าน่ะ อันทิมนองไอ้นะดำนะ
แล้ว
น้ำแล้ว
หมดแล้ว
ไว้ให้บ่
ให้หิมน้องอันนั่นแล้วนะบ่น่ะ บ่ยังบ่ได้ดำ
แล้วแล้ว อ้าวแล้วเด้หิมน้อง
มันพูดเผาหญ้าพุ่งยังยัง
หิมน้องใช้
นอนน่ากลัว
หิมน้องจะจะอาบน้ำบางอันเดินหญ้าให้หญ้าเจ้าว่าสิดำมันน่ะบ่ได้ถ่ายหุด
บ่ได้ดำเด้น่ะ
โอ้บดำแล้ว
มันเดามันสีดำเบิดมันดำข่อย
ป้าพี่น้องเนาะผู้
เออเพิ่นว่าก็
คนตุ้ยคนพีได้เนาะ
เพิ่นสิดำเอาเพิ่นว่านั่น
เออเจาะโทชน
ตุ้ยพี่เจ้าน่ะเจ้าเจ้าข่อยใช้เจ้าเป็นโทษ
โทษยัง
ข่อยตกขัวเจ้ามันเนี่ยจะตาย
ตะครัว น่ะ
เออแวนว่าอยู่
แม่น่ะเราผักแล้วน่ะเราผักแล้วน่ะ
ไพ่อันคือฮัก
ไม่มันทัก
อ้าวข่อยว่าเบิ้งลอง
อันนี้ว่ะ
ไม่สาว
เอามัน
ไต
ฮัก
จมอยู่ไม่
ก่อนตัว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เห็นนะ
อ้าวข่อยว่าว่า
เบิ้งแต่ว่าลองเบิ้
บ้ามชี
เมื่อนั้นนั่นก็มันข่อยก่อน
งก่อนแต่ว่าเพื่อผมตกสิไปได้ร้อยไปโดนคักคุ้ม
ข่อยคิดนั่น
น่ะ
ลงหัวข่อยก็ลงรถคว่ำรถ
เราผักก็แต่เราผักลงมาน่ะบุญบ่
เพิ่นไปข่ม
อืม
ไม่บ่ทางตา
แห้งบ่จักเนาะ
นี่
อืมบุญบ่ไม่บ่ทางตา
สลายมื้อน่ะทำเลย
ห้าม
น่ะคิดมาแล้วโอ๊ย
เพิ่นโอ้ยเพิ่นไปข่มเพิ่นแห้งเลยเนี่ย
บ้ามชีเราได้เฮ็ดนั่นนี่ชื่อเนาะมันแปรพีได้ผู้
ว่าถามว่าลุงลุงเฮ็ดได้บ่
เพราะว่าปกติข่อยกับ
น้ำตื้นๆบ่ไต
ครัวโอ้ยเป็นบ่ต้องห่วงอะลุงละมัดบ่แห้งสาวน่ะเพิ่นว่า
ปกติข่อยกับบ่ได้เคยอยากไต่ไปง่ายงัวรถมึงรอมึงก่อนแต่ว่าเราไปจับรถ
พวกเฮาไต่นะจับเพิ่น จับ
ไอ้ลงรถเนาะ
เอา ว่าอยู่เนาะพี่น้อง
เล็กขนาดไปตกหัว
ไปถามว่าว่า
ตกครัว
อันเคยลุงลุงเราเฮ็ดได้บ่สาวน่ะโอ้ยเราเฮ็ดได้เพิ่นว่า
ไป ชักเรียบร้อยแต่ว่าสิเฮ็ดปีกายนี่ <laughs> ไปใช้พากันไปใช้บัตรนี่
ยังมันคือผู้ขึ้นคือเก่านี่
งัวแล้วบัดนี้
เออ
คนน้อยนะคะตนครัวกันดิ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องฮู้แล้วว่าครัวฮักโต๊ะครัวว่าซั่นป้าเนาะเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะบ่เป็นหยังเนาะเจ็บเด็กๆหน่อยบ่เป็นหยังพี่น้องถือว่าพลาดเคราะห์ไปพี่น้องเอ้ย
โดน โดนเขาด่าไป
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทุกคำก็สิได้ขอตัวจบคลิปเลยแหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะกลางทุ่งไร่ทุ่งนาผู้พี่น้องอันนี้เพิ่นวานเอาได้พี่น้องเขาวานก็งามอยู่เนาะพี่น้อง
อืม ยอดอ่ะ
คือเพิ่นหยอดแต่หัวปีเนาะหยอดไว้ หยอดแต่พ่อน้องมะนาวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดนาหยอดกันเบิดได้พี่น้องเอ้ย นี่หยอดเอาเป็นแถวเนาะทุกคำก็อยากหยอดกันหากบ่มีเงินชื่อคือหมู่คือเพิ่นเนาะเฮ็ดข้าวแต่ละปีก็ขายก็บ่พอสิได้
มีเลือดชื่อมัน
อ่าปีนี้พังเบิ่งเฮ็ดหลายธงปีนี้เนาะ
เมื่นสามเพื่อเจงยอด
อ่า โอเคพี่น้องทุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนวัดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของทุกคำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทุกคำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีรัก สบายดี